สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเด้อพบกับป้านัทอีกแล้วนะคะ วันนี้ จะพามากิน ข้าว มาเด้อใครยังไม่ได้กินข้าวมากินข้าวกัน วันนี้กินข้าวกับอะไรหนอ ข้าวร้อนๆข้าวสวยข้าวหอมมะลิ กินข้าวกับ ตำส้มตำ แล้วก็ตูดไก่ ตูดไก่เนี่ยประเทศสวีเดนมีตูดไก่นะป้านัทเสียบไม้แล้วก็อบแห้ง มาเด้อถ้าใครหิว ใครหิวก็ตามมานะจ๊ะ ตูดไก่ แน่นๆเลยเห็นไหม อร่อยเด้อ ป้านัทชอบกินตูดไก่มากมาก มากขนาดเลยตูดไก่อ่ะ ใครชอบมั่ง อยู่ในประเทศสวีเดนซื้อตูดไก่ที่ร้านไทยมา แล้วมาอบใส่เครื่อง มาหมักใส่เครื่องไม่ใช่อบ หมักใส่เครื่อง หวานๆหน่อยอ่ะเหมือนไก่ย่างหวานๆบ้านเราอ่ะ ฮะ ตูดแน่นๆเลย เห็นไหม อร่อย มีข้าวเหนียว กินกับข้าวสวยแทน ผักไม่มีมีผักกาดเนี่ย กินกับตำส้ม หิวกลับมาจากทำงาน แล้ว รีบมาอบหมักไก่ไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ชอบกินค่ะตูดไก่อบอร่อย ใครหิวก็ตามมานะจ๊ะ วันนี้ที่สวีเดนก็ จะดังๆเรื่องไวรัสนะคะ ไวรัสโคโรนา ระบาดหนักเลยสวีเดน นอร์เวย์เดนมาร์กเขาปิด ประเทศเขาไปแล้ว แต่สวีเดนยังไม่กระตือรือร้นนะคะโรงเรียนยังเปิดอยู่เลย ข่าวก็เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเลยค่ะ คนติดไวรัส ก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ ช่วงนี้ ไม่ต้องไปกินข้าวนอกบ้านกินในบ้านเรานี่แหละ วันนี้วันศุกร์ ทำงานวันสุดท้าย เสาร์อาทิตย์หยุด2 วัน อู้อร่อยจังเลยค่ะ ใครหิวมั่ง กินตูดไก่ กินทั้งกระดูกเลยนะตูดไก่อ่ะอร่อย จริงแล้วเคี้ยวอาหารก็ให้เคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืน ป้านัทรีบร้อนอ่ะ เวลาหิวนี่กินอะไรเคี้ยวบุบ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  กลืนเลย อร่อยจริงๆ เห็นไหม ส้มตำกับตูดไก่ ลองซื้อเนื้อไก่ไม่ก็ตูดไก่นะคะมา แล้วก็ มาหมัก วิธีหมักก็ ไม่มากไม่มายค่ะป้านัทใส่ซีอิ๊วหวาน แล้วก็โขลกกระเทียมพริกไทยใส่ ตามด้วยน้ำตาล ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสแค่นั้นแหละแล้วก็รสดีหน่อย ไม่ต้องใส่เกลือ ชอบหวานมากใส่หวานเยอะ หวานน้อยใส่น้อย แค่นั้นเองค่ะ หมักไว้สักชั่วโมงนึงหรือ2 ชั่วโมง เสียบไม้และเข้าตู้อบเลย ที่เสียบไม้ข้าวที่อบเวลา เราอบเนี่ย พอด้านนี้สุกแล้วเราก็พลิกด้านนี้ เสียบไม้มันจะง่ายไงคะ อบง่าย ลองไปทำดูเด้อถ้าใครหิว อร่อย หนึ่งถุงซื้อในสวีเดน น่าจะเป็น1 โลนะ หรือครึ่งโลไม่รู้อะ ไม่ได้ดูด้วย ป้านัทก็เสียบได้5 ไม้ ก็ตัวเองกิน2 ไม้ แล้วก็เหลือไว้3 ไม้ ให้ลุงกินตอนเย็นลุงชอบกินตูดไก่ <laughs> ฝรั่งบ้านนี้ชอบตูดไก่ ค่ะก็มาเรื่องกินข้าวแค่นี้แหละจวดๆอร่อยลองไปทำดูนะจ๊ะส้มตำ ตูดไก่ย่าง แซ่บอีหลี ไป วันนี้เดี๋ยวขอตัวกินคนเดียวดีกว่า นะคะวันนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ